ที่คิดว่าในเลือกตั้งสมัยหน้าหรือเนี่ยนับจากพศนี้ไปเนี่ยนะ
อืม
การเมืองมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าหรือภูภูมิทัศน์การเมืองมันจะเปลี่ยนอะไรอีกไหม พรรคเพื่อไทยจะหวนคืนมาทวงแชมป์ได้
อืม
พรรคก้าวไกลอาจจะ ถอยไปกับอันดับ
คือชัย ชัยชนะ ของก้าวไกล การผงาดขึ้นของก้าวไกลเนี่ย มองในด้านดีกับทุกฝ่าย คือว่าทุกคนต้องทบทวนตัวเอง
อืม อืม
ปรับตัว ยุคสมัยมันปรับ มันเปลี่ยน เราจะปรับ เราจะเปลี่ยนขนาดไหนเนี่ย ต้องถามตัวเอง
อืม
นะครับ เราต้องเปลี่ยนตัวเอง อย่าไป อย่าไปเปลี่ยนเพราะคนอื่นบังคับให้เปลี่ยน นะ ผมคิดว่านี่แหละเป็น เป็น impact ที่มันเป็นด้านบวก นะครับที่ทำให้หลายฝ่ายปรับตัวนะครับ
อืม
แม้กระทั่งบรรยากาศที่มันดูผ่อนคลายเรื่องเหลืองแดง ซึ่งผ่อนคลายนะ
อืม
แม้จะไม่ได้ถึงขั้นกระโดดไปผสมพันธุ์กันขนาดนั้นก็ตาม แต่ว่ามันพูดคุยสื่อสารกันได้มากขึ้น แล้ววาระหลายเรื่องเนี่ยมันตรงกัน
อืม
เห็นไหมครับ จากเดิมที่มันดูกลายเป็นหาฉันทานุมัติไม่ได้ของสองสีเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีฉันทานุมัติบางอย่าง เช่นคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ย ใช่ไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราคุยกันนะ เฉพาะเรื่องนี้เนี่ย
อ่าอ่า
มันก็เห็นภาพชัดว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ไม่ง่ายเลยอ่ะ คุณทักษิณต้องเคลียร์ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ก่อน
อืม
แต่วันนี้คุณทักษิณอาจจะมองเป็นโจทย์รองก็ได้
อืม
เสื้อเหลืองคงไม่ต้าน กปปสคงไม่ต้าน เพราะแกมาติดคุกแกมาเข้าเรือนจำด้วย
อ่า อ๋อ
ไปว่าแกก็ไม่ได้ มันก็ มัน มันเปลี่ยนไป ปัจจัยมันเปลี่ยนไปเยอะ รวมทั้งบริบทการเมืองในภาพใหญ่หลังเลือกตั้งเนี่ย
อืมอืม
เหลืองกับแดงนี่มันขยับเข้าหากันมากขึ้น โดยสถานการณ์โดยรวมที่มันเปลี่ยนไป
อืม อืมอืม
นี่มองด้านดีไง
เอออ๋อ
<laughs> แต่ว่ามันก็มีส้มขึ้นมาไง
ฮะ ครับ
อันนี้ความเป็นสีอ่ะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยผมยังคิดว่าเร็วเกินไปที่จะ
สรุป
สรุปว่ามันเป็น
อืม
มันเป็นสีใหม่ มันเป็นสามก๊กอะไร ผมคิดว่า ครั้งนี้มัน มันเกิดปรากฏการณ์หนึ่งเท่านั้นเอง แต่มันจะ
อืม
มันจะเป็นปรากฏการณ์ถาวรต่อเนื่องไปครั้งหน้าหรือเปล่า ผมยังไม่แน่ใจ ยังมีหลายปัจจัยต้องดู
คิดว่าในสมัยต่อไปนี่ปัจจัยอะไรเป็นปัจจัยชี้ขาดในการที่จะได้มาซึ่งชัยชนะหรือว่าความนิยมชมชอบจากผู้คนพลเมือง
อืม เพราะว่าผลงานรัฐบาล
ผลงานนะ
ใครเป็นรัฐบาลก็ได้เปรียบในทางการเมืองครับ
อืมฮะ
นะฮะแล้วก็นี่เป็นเหตุผลที่เพื่อไทยเขาถึงเดินเกมดีลรัฐบาลที่มีลักษณะข้ามขั้วพร้อมฉีกเอ็ม
อืม
โอ ยู แปดพรรคใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าคนที่มีอำนาจมี มีผลประโยชน์มีทรัพยากรในมือมันได้เปรียบแล้วทางการเมืองพี่สำราญ
ครับ
แล้วก็ทำผลงานให้ประชาชนเห็นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ให้ความหวังความฝันได้มันก็เปลี่ยนได้ผมคิดอย่างนั้น
อืม
นะครับ
ดังนั้นที่โจทย์ที่เขาวิเคราะห์กันบอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาจริงๆนี่ถึงแม้โอเคละพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองนะ
อืม
และเป็นครั้งแรกที่มา อยู่ฝ่ายเดียวกันนะปกติต้องอยู่คนละฝ่าย
ยกให้เดียวกันใช่ ใช่ครับ
เขาบอกว่าจริงๆนี่
ปกติต้องแย่งกันใช่ไหมต้องแย่งกันก็ได้
อาจต้องแย่งกันก็บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยจำยอม
ใช่ อืม
จริงๆไม่อยากเล่นบทนี้หรอก
อืม
บท เอ็ม โอ ยู แปดพรรคนะ
อืม
คือจำยอมว่าไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งเนี่ยก้าวไกลจะไปไม่ถึงจุดหมาย
อืม อืม
เชื่อทฤษฎีนี้ไหม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ ที่เกิดขึ้นก็ยืนยันอยู่แล้ว สิ่งที่เพื่อไทยทำอยู่เป็นสารภาพภายใต้สมมติฐานที่พี่สำราญตั้งอยู่แล้ว
ทุกวันนี้คือใบ
ใครก็เห็นใช่ไหมครับ
ใบเสร็จออกมาแล้ว
ใบเสร็จออกมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ถามว่าเขาจะจำยอมแบบนี้ไปตลอดกี่ปีอ่ะ
อืม
มันทำไม่ได้อยู่แล้วพี่ลาน เพราะว่าตลาดเดียวกัน แล้วคู่แข่งของเพื่อไทยคือก้าวไกล
อ๋อ อืม
ไม่ใช่พปชรไม่ใช่ลุงตู่ ลุงเขาก็บอกเขาจะวางมือแล้วอ่ะ
ดังนั้นคำว่าฝ่ายเสรีประชาธิปไตย
ใช่ไหมครับอืม อ่าฮะ
ก็เป็นแค่วาทกรรมคำลวงคำหนึ่ง
มันเป็นวาทกรรมเฉพาะช่วง
ฉบับช่วง
ส่วนสมาทานเสรีประชาธิปไตยจริงไหมเนี่ย
อืม
ครั้งหน้าจะเห็นกันสองพรรคเนี่ย
สมาทานคือ
ก็ผสมลงมาลุงตู่ไง
อ่า
เขาเรียกเกมสัปยุทธ์
อ๋อ
นะ เกมบี้ลุงใช่ไหมครับ แค่นั้นเองก็สร้างวาทกรรมที่ออกจากลุงไง
อืม
แล้วก็ไปแขวนป้ายว่าลุงอนุรักษ์นิยม ผมไม่อยากดูยาวๆไงว่าเสรีประชาธิปไตยจริงป่ะ เสรีประชาธิปไตยตะวันตกที่ผมเรียนมาศึกษามาอ่านมา มันไม่ใช่แบบนี้ไง
อ๋อ
ใช่ไหมครับ แล้วผมนี่ถกกับฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายที่ประกาศตัวเองเป็นกับฝ่ายก้าวหน้าเนี่ย หรือฝ่ายที่อาจจะเชียร์ก้าวไกลแบบสุดลิ่มทิ่มประตูพรรคพวกกันนี่นะ แลกเปลี่ยนกัน ผมก็ยังรู้สึกว่าไอ้ ecosystem หรือระบบนิเวศของมันเนี่ย ความเป็นซ้ายที่ผมถูกจัดตั้งหล่อหลอมมาในอดีตเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่สภาพแวดล้อมแบบนี้พี่ลาน
กับ
ที่ไล่คุกคามคนก้าวร้าว จิกหัวด่าคุกคามลูกเมียเขาเนี่ย eco แบบนี้ไม่ใช่ซ้าย
อืม
มันอะไรก็ไม่รู้ ผมบอกผมไม่เอาไง
อ๋อ
เพราะผมโตมาในสายทาน ผมเป็นนักกิจกรรมมาทั้งชีวิตพี่สำราญ